ผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน เยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันอังคารที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 13 นาฬิกา ณ วิสาหกิจชุมชนตำบลป่าตาล นางสุรัตติการแสงแก้ว ผู้บริหารวิสาหกิจชุมชนตำบลป่าตาล สุรัตติกาลชีพฟาร์ม ให้การต้อนรับนายขัตติยะแพนเดช ผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน และนางสาวอนงนุชมีสิริจัดหางานจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะ ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้สุรัตติกาลชีพฟาร์ม ตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ที่ 5 ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของกลุ่มอาชีพที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรี ได้เข้าไปจัดการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการตลาด การบริหารจัดการกลุ่มให้เข้มแข็ง การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า ตามโครงการฝึกอาชีพเพิ่มรายได้ โดยกลุ่มได้พัฒนาต่อยอดองค์กรความรู้จนประสบความสำเร็จ สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิก ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับวิสาหกิจชุมชนสุรัตติกาลชีพฟาร์ม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2562 เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัย ภายในชุมชนตำบลป่าตาล และเป็นศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาอาชีพหลักสูตรระยะสั้นให้กับประชาชนในพื้นที่และบุคคลทั่วไป รวมถึงเป็นศูนย์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านเกษตรผสมผสานระหว่างชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล
คือดินสอพองที่ฆ่าเชื้อ
อืม
ราแล้วจ้ะแล้วก็ใช้เกลือที่สูตรของเราผสมจ้ะสูตรก็
อืม
ก็มีต่อยอดหลายหลายอย่างไข่เค็มลาวา
ใช่
บัวลอยไข่เค็ม
ของเรามีที่เดียวในประเทศไทยที่อื่นพอ
วิทยากรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว เราทำเป็นองค์ความรู้เก็บไว้เนาะขอบคุณมากที่มาถ่ายทอดนี้เนาะ
สมาชิกที่นี่ก็มีทั้งคนอายุมากอายุน้อย
อ่า
จากข้างๆเรา ก็เป็นอินทรีย์หมด
จะไม่ใช้เหมือนกันเป็น
เป็น15ที่ปรึกษาอีสาน วันสามารถกินได้อันนี้ก็7 วัน
วันนั้นที่เอาไปโชว์ในช่อง NBT ท่านปลัดเนาะท่านปลัดก็สนใจเนาะท่านปลัดกระทรวง
ใช่ค่ะ
อืม
หน้าบ้านเขาได้เลย
อืม
เหมือนกับ
ไม่ทำกินเองให้ได้ผลก่อนแล้วจะค่อยขายได้
ใช่ใช่ค่ะก็คือใช่เป็นรายได้เลยนะคะท่าน
ได้เดือน
ที่นี่อย่างน้อย 1,000 บาทก็มีรายได้
ปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยสูตรสมุนไพรของเรานะคะ
ทำไอ้พวกนี้ค่ะนั่งเด็กลอง
อืม
ดีจังเลย
ไป
เป็นสูตรสมุนไพรค่ะท่าน
ต่อยอดดู เพราะว่า
คนรักสุขภาพแล้วหันมาใช้พวกนี้
คะอันนี้จะเป็น
ขมิ้นฉัก
ใช่
มาบริโภคพวกนี้เถอะ
เลย อีกคนบางคนรักน้องหมาคือ
นี่ใช่ไหม อันนี้อะไรแล้วนี่อะไรแล้วนี่แล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไร
อันนี้ค่ะปุ๋ยมือใช่อันนี้ค่ะสูตรเครื่องมือใช่อันนี้แหละค่ะ
มาแล้วนี่คืออะไรที่วันนี้ที่ทำอะไร
แต่ล่องไปร่อน ปุ๋ยค่ะปุ๋ยเราแพ็คขายเนี่ยแล้วเขาก็ไปแพ็คขายแบบนี้
อืม
คือเราไม่ได้ให้เงินเขานะเราไม่แค่ลงไว้ค่ะ แบบที่มาปวดหัวไม่ปวดหัวเลย
อันนี้เอาเศษผักเศษพืชมาหมัก
คือผักค่ะที่เป็นผักอินทรีย์ของเรา
อืม
มาหมัก
มาทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กี่วันคะ
มันก็จะเป็นแล้วแต่ว่า พืชผักสวนครัวเลยนะ
นี่เหมือนขี้วัว
เราต้องใช้ขี้วัวกบ ค่ะ เราก็อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับ พืชผักสวนครัวมันเป็น ค่ะ
ถ้าปิดอย่างนี้มันไม่ตายไม่ร้อนเหรอ
อัน ไม่ค่ะท่านคะเรามีช่องระบายอากาศ
อืม แล้วต้องให้น้ำยังไง
ให้น้ำก็วันละครั้งค่ะช่วงเช้า อันนี้เขาสั่งไว้เราก็เลยต้องมาผลิตให้เขาแต่ปกติเราก็ผลิตขายวันตกวันหนึ่งก็เป็นพันละ
อืม
กระถางนึงเท่าไหร่
35 บาทค่ะท่านค่ะแต่ของเราจะสะอาดนะท่านจะไม่มีอะไรค่ะ
ทานตะวันทานตะวันเหรอ
ทำไมจะต้องเอานี่ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราดูปุ๊บมันร้อนจัดเราก็ออกข้างนอกให้มันระบาย ก็อยู่ได้
แล้วก็ปลูกใหม่
ค่ะเขาก็ดูของเขาเอง
แล้วถ้าใช่กระบะเนี้ยเราให้น้ำวันละเวลาให้น้ำนี่
ใช่ค่ะ
ของเวลาน้อย นะ
ใช่ค่ะจะมีไส้เดือน
มายังมายังหิวยัง
นี่ค่ะสูตรสมุนไพร
นี่ไงเต็มเลย
เยอะแยะ
นี่ไงมาดูที่คะ
อันนี้สูตรไม้ยืนต้นค่ะแต่เมืองจันทบุรีเขาสั่งไว้
แล้วขี้วัวรับมาจากไหนเนี่ยซื้อไหม
อันนี้จากชาวบ้านคนพิการหลังบ้านนี่แหละค่ะ
ซื้อมากิโลเท่าไหร่
อันนี้ถุงละ35 บาท
อุ้ย20
แต่ละกระบะตรงนู้นอันนู้นเป็นสูตรสมุน สูตรพืชผักธรรมดาไม่ใช่สูตรสมุนไพรนะคะอันนู้นอันนี้จะเป็นขี้ปลาค่ะขี้ปลาที่เราหมักไว้
อืม อืม
นะคะอันนี้สองอันเนี่ยจะเป็นไม้ยืนต้น ที่อายุ1 ปีขึ้นไป
แล้วขี้ปลาใช้อะไรหมัก
เนี่ยนี้ไม่ในบ่อนี่มี
เนี่ยค่ะท่าน
อืม
อันนี้สูตรในหลวงเลยนะ จากสวนจิตที่พ่อมาทำไว้แต่ก่อนเขาใส่แค่ในถุง
อืม
แต่นี้เราก็เลยเอามาทำต่อแล้วว่าใช้ไม้ยืนต้นค่ะ ตัวได้ถุงละ
อืม
อันนี้ร่อนเวลาเราร่อนเยอะค่ะ
แล้วปูนมันก็กิ้งอยู่ในนั้นแล้วปูนก็หล่อมา
ก็มันก็ออก มาปูนมันก็เราก็มีที่หล่อ อันนี้อย่างสมมติว่า